สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Call สายตรงต่ออดีต เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ปาร์ค ชินเฮ รับบท ซอยอน และจองซอ จุน รับบท ยังซุก สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ซอยอนกลับมาที่บ้านเกิดของเธอ ระหว่างที่เธอเดินกลับบ้าน เธอขอติดรถของซังโฮ ซึ่งเป็นชาวสวนแถวนั้น ซังโฮมาส่งเธอถึงหน้าบ้าน และบอกว่าบ้านนี้ดูดีที่สุดแล้วในละแวกนี้ ซอยอนจึงเดินเข้าไปในบ้านและพบว่าบ้านมีสภาพฝุ่นเกาะเยอะมาก เพราะไม่ได้มาอยู่นาน หลังจากเธอเคลียร์บ้านเรียบร้อย เธอจึงออกไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย ซึ่งเธอยังโทษแม่เสมอที่ทำให้พ่อเธอตาย ซอยอนจึงกลับมาที่บ้าน ในเย็นวันนั้นเอง เธอได้รับสายโทรศัพท์แปลกๆ ซอยอนจึงงงว่าเกิดอะไรขึ้น ในคืนนั้นเช่นกัน ขณะที่ซอยอนกำลังตอกตะปูบนผนัง เธอพบว่าผนังมีลักษณะแปลกๆ เธอจึงลองเคาะดูพบว่าผนังกลวง ซอยอนจึงทุบผนังตรงนั้น และเจอประตูลงไปสู่ห้องใต้ดิน เธอลงไปสำรวจห้องดังกล่าว และพบกับกล่องใบหนึ่ง พบภาพเด็กหญิงเขียนชื่อว่า ยังซุก และสมุดจดบันทึก เธอจึงเก็บของทั้งหมดไว้ เช้าวันรุ่งขึ้น ซอยอนไปหาซังโฮและให้ดูรูปยังซุก ซังโฮไม่ยอมบอกอะไร บอกแค่ว่าแม่ของยังซุกเป็นหมอผี ซอยอนไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม และในวันนั้นเอง มีคนโทรเข้ามาเบอร์บ้านอีกแล้ว ซอยอนจึงรับสาย ปลายสายยังพูดอะไรแปลกๆ ซอยอนจึงบอกว่าเธอพบรูปยังซุก และได้บอกว่าบันทึกเริ่มเขียนวันที่สิบแปดใช่ไหม ปลายสายจึงบอกว่าเธอรู้เรื่องฉันได้ยังไง ปลายสายจึงบอกว่าเธอคือยังซุก ซอยอนจึงเดาว่าเราอาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน และเธอยังบอกอีกว่าถ้าเธอไม่เชื่อวันนี้จะมีข่าวเครื่องบินตก ยังซุกจึงรีบวางสายไป ในคืนนั้นเอง ยังซุกนั่งกินข้าวตามปกติ จนในทีวีออกข่าวเครื่องบินตก ทำให้เธอตกใจมาก วันต่อมาแม่ของยังซุกให้คนมาดูบ้านของเธอ ซึ่งคนที่มาดูบ้านนั้นคือ ครอบครัวของซอยอน พ่อแม่ซอยอนได้ซอยอนในวัยเด็กมาดูบ้าน และพบว่าบ้านหลังนี้ใหญ่ดี ทั้งหมดจึงขึ้นมาดูบนชั้นสอง ยังซุกเดินออกมาจากห้องและพบว่าเป็นซอยอนในวัยเด็ก ยังซุกจึงโทรหาซอยอน และให้เธอฟังเสียงตอนนี้ ซอยอนพบว่าคือตัวเธอเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และรู้สึกดีใจมากที่ได้ยินเสียงพ่อเธออีกครั้ง เพราะในปัจจุบันพ่อของซอยอนเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากวันนั้น ถึงวันครบรอบวันตายของพ่อซอยอน ซึ่งสาเหตุการตายเกิดจากการลืมปิดแก๊สไว้ที่บ้าน และทำให้ซอยอนโดนลวก และพ่อของซอยอนเสียชีวิตในกองเพลิง ซอยอนเล่าเรื่องนี้ให้แก่ยางซุก ยางซุกจึงบอกว่า ทำไมเราไม่ยับยั้งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่ะ ในวันนั้นเอง ยางซุกแอบออกนอกบ้าน เพื่อไปยังบ้านของซอยอน ซึ่งที่บ้านของซอยอนลืมปิดแก๊สไว้จริงๆ ยางซุกจึงไปจัดการให้ ทันใดนั้น ในโลกปัจจุบัน ซอยอนไม่มีแผลเป็นจากไฟลวก และบ้านที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมกลับมาใหม่อีกครั้ง เมื่อซอยอนลงไปชั้นล่าง เธอพบว่าพ่อแม่เธอยังไม่ตาย และมีสุขภาพแข็งแรง ซอยอนจึงดีใจมากๆ และใช้ชีวิตกับพ่อแม่ของเธอ จนระยะหลัง เมื่อยังซุกโทรหา ซอยอนไม่ค่อยว่างคุย ทำให้ยังซุกโมโหมาก หลังจากวันนั้น ยังซุกโทรหาซอยอนอีกครั้ง แต่ยังซุกถูกแม่จับได้ แม่ยังซุกจึงถามว่า เธอคือใคร ทำไมมาคุยกับยังซุก เธอจึงถูกแม่ทำร้ายที่คุยกับคนอื่น หลังจากวันนั้น ซอยอนเปิดดูข่าวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เธอพบข่าวบอกว่า พบแม่ฆ่าลูกสาวชื่อ ยังซุก เพราะแม่เธอคิดว่าลูกสาวบ้า เมื่อยังซุกโทรหาโซยอน ซอยอนจึงบอกว่า วันนี้เธออาจถูกแม่ฆ่า ให้ระวังตัวไว้ และในคืนนั้นเอง แม่ยังซุกคว้ามีดจะมาฆ่าลูกสาว และเดินมาที่เตียง กระหน่ำแทง แต่แม่ยังซุกพบว่าบนเตียงเป็นแค่ตุ๊กตาเท่านั้น ยังซุกที่แอบอยู่จึงใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่แม่ และเมื่อแม่ล้มลง ยังซุกจึงหยิบมีดแทงไปที่แม่เธอ จนแม่เธอตายในที่สุด ซอยอนได้รับสายจากยังซุก และพบว่ายังซุกปลอดภัยดี หลังจากวันนั้น ซังโฮนำสตรอเบอรี่มาให้ครอบครัวโซยอน โซยอนจึงกินอย่างอร็ดอร่อย ระหว่างนั้น ทางด้านยังซุก ซังโฮนำสตรอเบอรี่มาให้แม่ยังซุก ยังซุกจึงให้ซังโฮเข้ามาในบ้านก่อน ซังโฮจึงนำสตรอเบอรี่ไปแช่ไว้ในตู้เย็น ทันใดนั้น เขาพบถุงขยะจำนวนมากในตู้เย็น เมื่อเปิดดู เขาพบว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ ยังซุกมาเห็นเข้าพอดี จึงจัดการฆ่าซังโฮ ทำให้โลกของซอยอน ซังโฮหายไปเช่นกัน ซอยอนจึงถามว่า เธอฆ่าแม่และซังโฮใช่ไหม ทำให้ซอยอนเริ่มกลัวยังซุกแล้ว หลังจากวันนั้น ตำรวจมาที่บ้านของยังซุก ได้ถามหาแม่ของยังซุก ยังซุกจึงบอกว่า แม่ของเธอออกไปข้างนอก ไม่รู้จะกลับวันไหน ตำรวจจึงถามอีกว่า รู้จักซังโฮไหม เธอตอบว่าไม่รู้จัก และถามอีกว่า ช่วงนี้มีคดีฆาตกรรมเหรอ ตำรวจจึงบอกว่า เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้เลย ยังซุกจึงให้ตำรวจออกไป ตอนนั้นเอง เธอจึงโทรหาซอยอน และให้ซอยอนหาหลักฐานที่ตำรวจไว้ใช้จับเธอมา ไม่อย่างนั้น เธอจะจัดการพ่อของซอยอน ซอยอนกังวลมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเธอ ซึ่งตอนนั้นเอง พ่อซอยอนชวนเธอออกไปขับรถเล่น ทางด้านยังซุก พ่อซอยอนและซอยอนในวัยเด็กมาที่บ้าน เพราะนัดแม่ยังซุกไว้ ยังซุกจึงเชิญเข้ามาในบ้าน ขณะที่พ่อซอยอนกำลังนั่งพัก ทันใดนั้น ยังซุกใช้ถังดับเพลิง ฉีดใส่หน้าพ่อซอยอน จนทำให้พ่อซอยอนตายในที่สุด และได้จับซอยอนไว้เป็นตัวประกัน ขณะที่ซอยอนกับพ่อกำลังขับรถอยู่นั้น พ่อซอยอนค่อยๆสลายตัวไป ทำให้ซอยอนรู้แล้วว่ายังซุกฆ่าพ่อเธอแล้ว ยังซุกจึงโทรหาซอยอนอีกครั้ง และบอกว่าเธอจับซอยอนในวัยเด็กไว้เป็นตัวประกันอยู่ ให้ไปหาหลักฐานมาซะ ซอยอนจึงคิดแผนการอะไรออกได้ เพราะวันนั้นมีข่าวระเบิดในโรงเพาะแห่งหนึ่ง ซอยอนจึงบอกให้ยังซุกไปยังโรงเพาะดังกล่าว และบอกว่าเวลาห้าโมงเย็นจะมีคนเจอมีดที่เธอไว้ฆ่าแม่เธอ ยังซุกจึงไปยังโรงเพาะก่อนเวลา แต่เธอออกไปดูกรงหมาข้างนอก ขณะที่เดินกลับเข้าโรงเพาะได้เกิดระเบิดขึ้น ทำให้ยังซุกรอดชีวิตได้ เมื่อซอยอนรู้ว่ายังซุกยังรอดชีวิต เธอจึงบอกให้ยังซุกไปร้านขายของเก่า เพราะมีคนเก็บมีดได้ ยังซุกจึงไปร้านดังกล่าว และจัดการกับคนที่พบเห็นเธอ ทำให้บันทึกคดีของยังซุกเปลี่ยนไป ไม่มีข้อมูลของยังซุก ในขณะนั้นเอง แม่ซอยอนแจ้งตำรวจ เพราะสามีและลูกสาวหายไป หลังจากไปบ้านของแม่ยังซุก ตำรวจหนึ่งคนจึงไปบ้านหลังดังกล่าวพร้อมกับแม่ซอยอน ยังซุกจึงให้เข้าบ้าน เพื่อให้ตามหาสามีและลูกสาว ขณะนั้นเอง ซอยอนในโลกปัจจุบันพบว่ายังซุกต้องฆ่าแม่เธอแน่ๆ และตอนนี้ยังซุกในโลกปัจจุบันอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอจึงพยายามหาโทรศัพท์ เพื่อโทรหาแม่เธอในอดีต แม่ซอยอนและตำรวจค้นหาทั่วบ้านแต่ไม่พบอะไร ก่อนกลับ แม่ซอยอนขอโทรหาสามีอีกรอบ ทันใดนั้น แม่ซอยอนได้รับสายจากลูกสาวเธอ ซอยอนบอกให้แม่รีบหนีออกไป เมื่อแม่ซอยอนหันไปทางตำรวจ เพราะว่าถูกยังซุกฆ่าตายแล้ว ซอยอนในปัจจุบันยังได้พบกับยังซุก ทำให้ทั้งสองเกิดการต่อสู้กัน ซอยอนสามารถหนีไปแอบในห้องชั้นบนได้ ทางด้านแม่ซอยอนวิ่งไปแอบในห้องชั้นบนเช่นกัน แต่ยังซุกใช้ซอยอนในวัยเด็กล่อให้แม่ซอยอนออกมา ทำให้แม่ซอยอนและยังซุกเกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง จนสุดท้ายทั้งสองตกลงจากชั้นบน ยังซุกตายในที่สุด ซอยอนในปัจจุบันที่กำลังจะถูกยังซุกแทง ทันใดนั้น ร่างยังซุกสลายไป เธอจึงดีใจมากที่รอดตายได้ เธอจึงออกไปเคารพหลุมศพพ่อของเธอ และเธอพบว่าแม่ของเธอยังรอดชีวิต สองแม่ลูกจึงเดินกลับบ้านพร้อมกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องน่าติดตามมากครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป และนักแสดงแสดงได้ดีมากครับ ยิ่งตัวร้ายดูโรคจิตมากๆ ใครชอบหนังเกาหลีแนวระทึกขวัญ แนะนำครับ เป็นหนังที่สนุกและน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ